ให้กับเพื่อนๆเนาะไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม นะแต่มันจะอยู่ในองค์ความรู้ของผม องค์ในที่นี้คือเดี๋ยวทุกคนอาจจะบอกว่าโอ้เป็นปาฏิหาริย์คุณมีองค์คุณมีองค์องค์ในที่นี้คือองค์ความรู้ องค์ความรู้นี้ต้องตื่นในแบบของคุณ ตื่นคือความเข้าใจ เข้าใจในแบบของคุณ พอเข้าใจในแบบของคุณเนี่ย แล้วคุณก็จะมีสติ คุณเคยสังเกตเห็นไหมว่าเพื่อนๆทุกคนเคยสังเกตเห็นไหมว่าเฮ้ย ทำไมไอ้ที่เขาบอกว่า อยู่กับปัจจุบันอยู่กับสติ ยากยิ่งนัก เนาะ อยู่กับมือถือยังง่ายสักกว่าแค่รูดๆเปิดขึ้นมาแล้วก็เจอนะรูปภาพเจอคลิปเจอตลกหัวเราะ ก็บอกว่าเออชีวิตฉันดีและมีมือถือเป็นเพื่อน แต่พอไปเจอเรื่องอื่นๆต่างๆนานาที่เราเจอในชีวิตเราก็บอกว่า เออทำไมชีวิตฉันเป็นอย่างนี้กลับไปอยู่